สตาร์พันนะครับ สตาร์พันดีครับ เนี่ยฮะสวยๆเลยครับแค่ล่างอย่างนี้นะฮะเนี่ยฮะเนี่ยสไลด์ ยกใส่งูสลักเลยนะครับ สวยๆครับเงียบๆครับเครื่องสวยๆครับ นะครับผม สวยๆครับสวยๆนะฮะ เครื่องเช็คพร้อมใช้งานให้ครับนะฮะ เครื่องเช็คพร้อมใช้งานให้เลยนะฮะ เอาไปใช้งานได้เลยครับนะฮะไม่ต้องทำอะไร สวยๆนะฮะ เสื้อพันดีครับผมเก่าญี่ปุ่นร้อยเปอร์เซ็นต์ครับไม่เคยใช้งานในเมืองไทยนะครับ สวยๆครับสวยๆนะฮะ ดูการทำงานครับนะฮะ มาเลย นะฮะการทำงาน ดูชุดมัดเขาครับ สวยๆครับสวยๆนะฮะ มาไม่ทำอะไรครับผมแค่ล้างแล้วก็มาลองเลยฮะนะครับผมนะครับสวยเลย ล้างความสะอาดเรียบร้อยครับ เราญี่ปุ่นร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ โอเคครับผมสตาร์พัน ดี เอ็กซ์ ครับนะฮะ เริ่มร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกจุดนะฮะ โอเคครับผม